วิธี calibrate แท่นเครื่อง XP ศูนย์ เจ็ด ทำยังไงไปดู ใส่ก้านกุญแจนะครับ อย่างอย่างในวันนี้เราใส่เป็นก้านกุญแจ Honda นะครับ เปิดสวิตช์หนึ่งทีนะครับ ให้กดแท่นลงมานะครับ กดตัวตัดลงมา บิดมือด้านขวานิดนึงครับ เพื่อทำการล็อก จากนั้นเลื่อนก้านให้ชนนะครับ ตอนนี้ก้านไม่ตรงนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาดูอีกฝั่งหนึ่งครับ จะเห็นได้ว่ายังไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเกิดเท่ากันจะมีลูกศรขึ้นสีเขียวสองดวงนะครับ วิธีการปรับแต่งนะครับ คือหนึ่งคลายน็อตล็อกแท่นนะครับ ยกคันโยกขึ้นนะครับ ดึงแท่นออกมาครับ คลายน็อตตัวนี้ออกพอหลวมนะครับ เสียบเข้ากับไปไปใหม่นะครับ ให้ตำแหน่งตรง center นะครับ ล็อกแท่นครับ กดแท่นลงมานะครับ ล็อกครับ เลื่อนชิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ ปรับแต่งน็อตเบอร์หนึ่ง น็อตตำแหน่งหนึ่งและน็อตตำแหน่งสองนะครับ ปรับแบบนี้จนกว่าไฟสีเขียวจะขึ้นสองดวงนะครับ อันนี้ขึ้นสีเขียวสองดวงแล้วนะครับ วัดอีกด้านหนึ่งนะครับ ครับ ปรับแต่งจนจนลูกศรขึ้นสีเขียวแบบนี้สองดวงนะครับ ฝั่งนี้ได้แล้วนะครับ ทดสอบการหมุนนะครับ เพราะว่ามันจะมีเกลียวนะครับ ของดอกดอกตัดนะครับ เมื่อได้ทั้งสองฝั่งแล้วนะครับทำการคลายน็อตล็อกตัวนี้ออกนะครับ ยกตัวโยกขึ้นนะครับ หมุนล็อกตัวนี้ให้แน่นนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ เราก็จะได้การตัดที่แม่นยำแล้วนะครับ เท่านี้การ calibrate ก็เสร็จสิ้นนะครับ พี่ๆช่างคนไหนติดขัดปัญหาเรื่องเครื่องตัดอัตโนมัติ เครื่องตัด manual นะครับ คอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยนะครับ สนใจสินค้าติดต่อ ศูนย์ สอง แปด หก แปด หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ หรือ ไลน์ แอดผลเลิศนะครับ ขอบคุณครับ